สวัสดีครับทุกท่าน พบกันยาม ดึกนะครับวันนี้ก็ หยิบเอาพระสมเด็จสภาพที่ ดู ยากนะครับดูยาก หมายถึงว่า พิมพ์ก็ไม่ชัด และดูสีสันดู ผิวเผิน ก็ดูเหมือนพระไม่แท้นะครับเหมือนพระไม่แท้ แบบเนี้ยดูเหมือนพระไม่แท้นะครับหลายคนก็ ชอบพระสวยนะชอบพระสวยได้ ลักษณะได้สัดส่วน แต่ว่าพระ แบบนี้นะครับพระแบบนี้ นะครับ ถ้าดูจริงๆเนี่ย จะเป็นพระที่ หลายคนมองข้ามแหละ นะเพราะว่าไม่ได้เป็นพระที่แบบโอ้โหดูง่ายดูอะไรแล้วมีข้อกังขาเฮ้ยมันเป็น พระไม่แท้หรือเปล่า หรือว่าพระ แกล้งเก่าหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่า ทำไม ผมนะครับผม ถึงคิดว่านะครับคิดว่าเป็นพระแท้นะฮะ สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าองค์นี้เป็นพระแท้นะ คือหนึ่งนะ พระที่ เขาแกล้งเก่า คุณลักษณะ พระแกล้งเก่าและพระเก๊เนี่ยมันจะดูง่ายนะครับดูง่ายแบบไหนคือบางทีเราดูแล้วเหมือนจะเก่ามากนะเหมือนจะเก่ามากเหมือนจะผ่านการใช้มามากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่พอเรา มาจับมาดูปุ๊บนี่เราจะรู้ได้ทันทีนะครับหนึ่งนะครับพิจารณาจากตรงไหนหนึ่ง น้ำหนักพระนะครับ ถ้าเป็นพระแกล้งเก่าหรือว่าเป็นพระที่ทำเลียนแบบขึ้นมานะครับ น้ำหนักจะไม่มีน้ำหนักหน่วงมือนะครับคนโบราณเขาถึงบอกว่า เล่นพระให้ดูน้ำหนักพระด้วยนะครับ สอง ถ้าเป็นพระแกล้งเก่านะครับ มันจะโพลงนะครับจะโพลงไม่แน่นนะครับ คนโบราณเขาถึงบอกว่าดูพระสมเด็จดูให้ดูเนื้อแน่นๆถึงจะเก่าจะสึกจะอะไรเนื้อท่านจะแน่นละเอียด นะครับแน่นละเอียดถึงจะ ตามผิวตามอะไรจะดูฟูดูอะไรแต่มีความแน่นนะครับมีความแน่น นะ สามนะครับกลิ่นนะครับพระแกล้งเก่านี่หยิบมาซองนี้บางทีนี่กลิ่นจะออกเลยกลิ่นปูนปลาสเตอร์นะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากลองเอาน้ำมาลูบๆหน่อยเดียวนะปูนปลาสเตอร์นี่ไม่ค่อยถูกกับน้ำนะฮะ ถ้าถูกน้ำหน่อยเดียวก็ ไปแล้วนะครับกลิ่นจะขึ้นมาเลยนะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างพระแก้งเก่าสักองค์หนึ่งให้ชมนะ เนี่ยองค์เนี้ยนะฮะถ้าดูเผินๆนี่เหมือนเป็นพระแท้เลยนะเหมือนเป็นพระแท้เลยโอ้โหธรรมชาติเหี่ยวยุบย่นอะไรนะฮะเนี่ย ขอบยุ่ยย่นนะครับหลังเหมือนแน่นมีมวลสารมากนะฮะ แต่ไอตัวเนี้ยนะเบามากนะครับเบามากเลยนะครับแล้วท่านลองดูสังเกตนะครับนะฮะ มันเป็นปูนที่แบบเหมือนเขาทำมา เหมือนเขาขัดมาเหมือนขัดมานะครับตั้งใจทำให้เก่า นะ ขอบยุ่นยุ่ยยุ่ยยุ่ยยังไงนะฮะท่านดูมันไม่แน่นนะครับถึงมันเป็นโพรงปีอะไรพวกนี้แต่เราดูแล้วมันจะเป็นโพรงที่แบบ อ้ามากเกินไปอ้าแบบยุ่ยอ่ะยุ่ยอ่ะคือมันไม่มีน้ำหนักเนี่ยมันเบามากถ้าพระเก่าลักษณะแบบนี้เนื้อจะแน่นนะครับส่องยิ่งส่องยิ่งสวยนะครับ สองกลิ่นปัตเตอร์เลยองค์นี้นะครับ กลิ่นปัตเตอร์เลย นะครับเนี่ย ลักษณะเหมือนแก้งเก่านะครับ ก็ต้องดูนะครับพระแท้เก่าแบบนี้ก็มีนะครับ พระแก้งเก่าก็อย่างที่ผมอธิบายไป1เรื่องน้ำหนัก2เรื่องกลิ่นนะฮะ3เรื่องความแน่นตัวนะครับ แน่นตัวนะ เรามาดูองค์นี้ต่อ นะครับองค์นี้ต่อแต่ว่าองค์นี้ต่างกันยังไง องค์นี้1ทดสอบด้วยการ แช่น้ำหรือ เอาน้ำมาชุบดูไม่มีกลิ่นนะฮะ2ลักษณะเห็นไหม เมื่อกี้รอยแผลเปิดเขาจะอ้ากว้างแตกนะแหงแบบนี้เลยนะฮะเนื้อแน่น คนละอย่างนะฮะมันจะมีเหี่ยวมียุบ คนละอย่างนะครับ แต่ก็อันนั้นเป็นหลักการพิจารณานะครับ แต่องค์นี้ผมอยากจะมาให้ชมนะครับ ให้ชมเรื่อง รอยบล็อกแม่พิมพ์ เรื่องรอยบล็อกแม่พิมพ์ การแกะแม่พิมพ์ไม่ว่าจะเป็นบล็อกไม้หรือบล็อกหินเนี่ย มันต้องมีเครื่องมือแซะขูดขูดขีดขีดให้มันเป็นขึ้นรูปนะครับขึ้นรูปซึ่งหลายครั้งในเราสมเด็จ เราจะไม่ค่อยเห็นหรอก นะครับอย่างพวกพระ นางพญาพวกผงสุพรรณอะไรเงี้ยนะครับ เซียนเขาจะบอกว่าให้ดูพื้นผิวหลังจะเป็นรอยเสี้ยนรอยเนี้ยเพราะนั่นก็คือเหมือนกันนะครับพระสมเด็จยุคแรกๆนะฮะยุคแรกๆหรือว่า สมัยนั้น100 กว่าปีเครื่องมือเครื่องกอเครื่องอะไรมันก็ไม่ได้มีมากมายนะครับมันจะมีรอยเสี้ยนรอยอะไรตามนะครับทีนี้เราก็มานั่งสังเกตนะครับมันไม่ได้เห็นกันทุกองค์หรอกนะครับมันไม่ได้เห็นกันทุกองค์แต่ว่าองค์ไหนถ้ามันมีเราก็พิจารณาดู ครับอย่างองค์เนี้ยหลายคนนะฮะหลายคนมองว่าเฮ้ยมันเป็นพระเก๊เขาขูดหรือเปล่า เขาขูดเขาขีด หรือเปล่ามันก็เป็นไปได้แต่สิ่งที่ผมมองเป็นไปไม่ได้ก็คือหนึ่ง ร่องรอยของผิวการขูดหรือว่ารอยเส้นเสี้ยนต่างๆเนี่ย มันอยู่ในชั้นเนื้อของอีก หมายถึงว่ามันฝังลึกลงไป นะครับมันไม่ได้อยู่ตามผิวถ้าเราขูดใหม่เนี่ยสมมติว่าผมขูดเป็นร่องรอยตรงเนี้ยนะครับเป็นร่องรอยตรงเนี้ยเห็นที่เห็นเนี่ยถ้าผมขีดใหม่เนี่ย มันจะ ผิวมันจะเปิดผิวมันจะเปิดแล้วเราจะเห็นนะครับ แต่ไอ้พวกเนี้ยมันจะจมอยู่ในผิวสีน้ำตาลอ่อนๆพวกนี้อีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยมันจะมีร่องรอย นะครับเห็นเสี้ยนไอ้พวกเนี้ยโอเคเขาอาจจะ ผ่านการใช้ถูกสัมผัสมานะครับผ่าน นะฮะอาจจะมีการเซาะการขูดทำความสะอาดพระนะครับแต่ นะครับเราต้องสังเกตดูว่าไอ้รอยพวกนี้มันอยู่ลึกหรือว่าอยู่บนผิวนะครับถ้าอยู่บนผิว เป็นแสดงว่าเกิดจากการทำขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ว่าถ้ามันจมอยู่ในเนื้อเป็นเนื้อเดียวกับผิวพระองค์พระโอเคนั่นแสดงว่าเป็นรอยเก่าเดิมนะครับรอยเก่าเดิม นี่นะครับมวลสารเศษ พระกำแพงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูขยายนะขยายองค์นี้ ตอนแรกเขาดูเป็นพระเก๊นะครับคนที่เขาดูเป็นพระเก๊ก็ดูไปแต่ผมเป็นดูเป็นพระแท้ผมก็เช่ามานะครับเช่ามา ไม่สวยแต่คลาสสิกนะครับจะลองให้ดูเนื้อนะครับเนี่ย เห็นไหม รอยเส้นพวกนี้นะครับถ้ารอยเราขูดใหม่นะครับถ้ารอยเราขูดใหม่หรือแซะใหม่เนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขยายอีกนิดนึง เห็นไหมฮะถ้าเราแซะใหม่เนี่ยพวกนี้จะเป็นร่องรอยจะต้องเป็นเนื้อปูนสีขาวขึ้นมานะมันจะไม่มี คราบสีน้ำตาลปกคลุมอยู่นะครับเห็นไหม พวกนี้ดูตามขอบเนี่ยถูกสัมผัสนะฮะถูกสัมผัสเนี่ยถูกรอยใหม่เนี่ยจะอยู่ตรงผิวที่ เปิดมาเห็นไหมฮะมันฝังเข้าไปในเนื้อ แป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยรอยพวกนี้มันฝังอยู่ในเนื้อเห็นไหม ถึงเนื้อจะเปิดขนาดไหนมันก็ยังเป็นรอยเก่ารอยเก่าพร้อมกับ เนื้อเดิมๆนะครับมันจะไม่มีร่องรอยของการขูดใหม่ขึ้นมานะครับเห็นไหมรอยเซาะเนี่ยเห็นไหมครับรอยต่างๆนะครับมันกลมกลืนไปกับเนื้อเดิมนะครับเนื้อเดิมผิวสัมผัสเดิมนะครับอันนี้ใครจะเห็นต่างก็ไม่ได้ว่าอะไรนะอันนี้ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งถ้าพิจารณาเรื่องการดูพระ นะครับมันก็ดูหลายๆมุมมองอะไรครับ เดี๋ยวผมขยายไฟให้แป๊บหนึ่ง ดูกันชัดๆแล้วเรามาดูร่องรอยตรงนี้ นี่เห็นไหม มันเป็นร่องรอยเหมือนเขา แซะ ซุ้มแล้วก็เกินมานะครับ เนื้อ มีดหรือว่าอุปกรณ์ทำบล็อก เกินมานะครับแซะเลยเข้าไปเห็นไหมฮะแซะเลยมาเนื้อมันจะเป็นเนื้อเก่าเนื้อเก่านะครับเนื้อเก่า รอยเสี้ยนรอยขัดรอยแต่งพื้นผิวก็จะเป็นเนื้อเก่านะครับ พอเนื้อเก่าทำไมถึงพูดเนื้อเก่าก็สีเดิมมันพื้นเดิมเป็นแบบนี้ไอ้ทุกที่ถูกเปิดออกมันเป็นสีแบบนี้เห็นไหมฮะ เดี๋ยวดูตรงหน้าอกก็ได้ เนี่ยเห็นไหมครับ นี่คือ ผิวที่ถูกสัมผัสเปิดขึ้นมานะฮะจะเป็นสีขาวเนื้อแน่นนะครับเนื้อแน่น มีมวลสารนะครับมวลแน่นมีมวลสารเห็นไหมหินเทาๆติดหน้าผากข้างหูอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหม ตรงคอนะฮะเห็นไหม รอยเซาะรอยอะไรต่างๆนะฮะแต่ว่ามันเซาะมาแต่เดิมนะเห็นไหมเวลากดมามันก็เป็นสีเดิมผิวเดิมนะครับ นี่คือก็หลักการพิจารณาแยกแยะพระเก่าพระใหม่ได้นะครับ ดูตามซอกแขนนะครับผิวเดิมนะครับซอกแขนส่วนลึกนะครับส่วนลึกของซอกแขนลงไป เห็นไหม รอยเสี้ยนรอยเส้นพวกนี้ขนาดว่าถูกสัมผัสขึ้นมานะครับก็ยังเป็นเนื้อเดิมนะครับถ้าลองสังเกตตรงแขนนะครับ ตรงแขน เป็นรอยขีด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 นะครับเป็นรอยเส้นเสี้ยนเส้นเสี้ยน แต่นะครับแต่มันเป็นเนื้อเดียวกลมกลืนกันไปกับเนื้อพระ นะฮะเนื้อพระ เนื้อพระเดิมๆนะครับซึ่งไม่ใช่รอยขีดใหม่รอยข่วนใหม่นะฮะถูกสัมผัสถูกใช้นะครับดูเส้นพวกนี้นะครับเส้นใต้ฐานต่างๆในพวกนี้เห็นไหมเหมือนเขา เซาะเขาขูดเข้าไป แต่ผิวเนี่ยมันจมอยู่ข้างในนะครับท่านจะสังเกตอยู่ดูตรงนี้สีน้ำตาลปกคลุมเส้นอีกทีหนึ่งแสดงว่าเส้นพวกนี้เกิดเก่าเกิดก่อนที่จะมีคราบตังอิ๋วไอ้พวกนี้ขึ้นมาปกคลุมนะฮะ พิจารณาดูนะครับรอยเก่ารอยใหม่เราสามารถดูได้นะครับเราสามารถดูได้วิเคราะห์ได้เห็นไหม ท่านสังเกตดูตรงนี้นะเห็นไหม เนี่ย รอยพวกนี้ มันอยู่ลึกอยู่ต่ำกว่าพวก เนี้ยที่ปกคลุมอยู่นะครับพอตรงไหนที่ถูกสัมผัสมันก็มีรอยเส้นอยู่ มีรอยเส้น ผิวรอยเส้นในร่องของรอยเส้นต่างๆมันก็กลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกันกับพวกนี้นั่นมันบ่งบอกว่ามันเป็นพระที่มีรอยพวกนี้มาแต่เดิมเลยนะแต่เดิมเลยนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์อะไรนะครับพิมพ์เกศบัวตูม นะครับพิมพ์เกศบัวตูม ถ้าเรา ดูเยอะๆเราจะเห็น ว่าพิมพ์เกศบัวตูมมันมีเอกลักษณ์ของเขาอยู่นะครับดูง่ายๆนะครับ การตัดขอบพวกนี้ก็ นะครับเป็นลักษณะของเกศบัวตูมจะตัดสวยนะครับ นี่ ทีนี้เรามาดูมวลสารนะครับมวลสารพระองค์นี้มวลสาร นะ นี่เม็ดแดงนะฮะเม็ดแดงหินเทา กากขาวๆนะครับ นะ ฮะ หินขาวหินเทา เม็ดแดงๆดำๆนะฮะ มีให้เห็นเลยนะครับมีให้เห็นเลย เนี่ยมาดูขอบนะฮะขอบ ผิวเดิมของพระที่ไม่ถูกสัมผัสด้านหน้า นะฮะด้านข้างก็คือขอบ นะฮะ นี่เราจะมาดูเนื้อขอบกัน เห็นไหมครับ รอยยุบแยกต่างๆเนี่ยมันจะไม่เหมือนองค์ที่ผมเอามาให้ดูเมื่อก่อนมันจะอ้าแบบ เปิดเผยอ่ะอันนี้มันมีการยุบมันย่นมีอะไร มีพวกคราบต่างๆมาปกคลุมพวกแคมไซต์พวกน้ำปูน ฝุ่นละอองอะไรต่างๆมันมาให้เราเห็นได้นะครับเห็นไหมหินขาวคราบต่างๆมันจะไม่เปิดอลางชางอ้าซ่า <laughs> นะมันไม่เปิดขนาดนั้นนะครับ เปิดขนาดนั้นมันน่ากลัวนะรูอะไรก็ไม่รู้ใหญ่ๆครับ โดนกันทุกคนเลยครับโดนพระเก๊โดนกันหมดนะครับ ไม่ต้องไปอายไม่ต้องไปเสียใจนะครับ คนไหนเจอพระเก๊แล้วถอดใจนั่นแสดงว่าท่านไม่ได้รักพระจริงหรอกครับ ท่านต้องค้นหาต่อไปท่านต้องเดินหน้าต่อไป ค้นคว้าหาข้อมูล เจอเหมือนเราเดินขึ้นเขาเจอต้นไม้ต้นนี้เราว่าสวยแล้ว พอเดินไปข้างหน้าต้องเจอสวยเจอใหญ่กว่าต้นตรงกว่าอะไรอีกอย่างเงี้ยเราต้องไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับคนรักพระจริง นะครับนักสะสมนักเล่นแบบเราๆเนี่ย มันไม่ได้เช่าองค์ละเป็นล้านหรอกครับ เช่าองค์ละเป็นล้านเช่า10องค์ตายพอดีนะครับ เล่นพระ จบกันนะครับแต่ถ้าเราเช่าหลักร้อยหลักพันเนี่ยเจอที่ไหนเราก็พอมีกำลังได้เราหาได้นี่เงินร้อยเงินพัน นะครับแต่ถ้าเล่นเป็นแสนเป็นล้านนะฮะเช่าสัก10องค์เจอเก๊สัก5องค์นี่ก็อยากจะแขวนคอตายแล้วนะ เครียด <laughs> นะครับ เล่ากันขำๆนะฮะนี่ดูเนื้อขอบข้างทีนี้เรามาดู เนื้อด้านข้างไอ้พวกด้านหลังนะครับเนื้อด้านหลังไอ้พวกเนี้ยถูกสัมผัส เนื้อนะครับ แล้วเรามาดูเนื้อจริงๆอยู่ตรงนี้นะ ดูเนื้อจริงๆอยู่ตรงนี้จะส่องให้ดู เนื้อจริงๆเห็นไหมฮะ เป็นก้อนๆนะครับมีมวลสารนะถ้าเป็นเนื้อแบบนี้เต็มทั้งองค์นะองค์นี้จะสวยมากนะครับองค์นี้จะสวยมากแต่ถูกใช้ไปซะเยอะนะครับ ถูกใช้ไปซะเยอะ ถูกสัมผัสไปซะเยอะนะฮะหินขาวหินเทาดำจมอยู่ถ้าเป็นเนื้อแบบนี้ทั้งองค์เนี่ยองค์นี้จะสวยมากนะครับ อันนี้ดินกำแพง พระเศษพระกำแพงนะครับเห็นไหมเป็นเหมือนอิฐเลยนะเศษปูนเล็กๆนะฮะแดงๆ นี่คือมวลสารที่เรา รู้ท่องจำกันมาตั้งแต่เล่นพระแล้วล่ะครับเม็ดดำเม็ดแดงกว่าเท่าหินขาวอะไรต่างๆเนี่ยนะแต่เราต้องดูให้ออกว่า มันใส่ใหม่ใส่เก่า นะครับ นี่ถูกสัมผัสก็ขึ้นเงาเกลี้ยงเลยนะครับแต่เนื้อในจะแน่นนะครับแน่นแน่นไม่เป็นไอเขาเรียกว่า โพงอลางชางนะครับนี่ผิวเดิมๆของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับเสียดายนะครับคนเจ้าของเดิมเขาใช้แบบสมบุกสมบันหน่อย แต่ก็ทำให้เราดูรู้ว่าพระองค์นี้ นะครับมีคนใช้บูชามาแล้วนะครับมีคนผ่านกันเอาไปใช้เอาไปบูชามาแล้วนะครับ เราก็อุ่นใจได้นะครับ วันหนึ่งเรามีบุญถึงก็ ท่านก็จะมาหาเราเองนะครับเล่นพระ มันก็มีความสุขตรงนี้นะครับตรงที่ได้ค้นหาตรงได้ที่มีโอกาสจะได้เจอ มีโอกาสที่จะได้รอ พระสวยๆนะครับ มีโอกาสที่จะได้แบ่งปันเพื่อนแบ่งปันคนที่เล่นพระด้วยกันนะครับมันมีความสุขตรงนี้แหละ มีความสุขตรงที่ได้เฮ้ยเจอพระสวยเช่าเสร็จแบ่งให้เพื่อนดูเฮ้ยคนนั้นชมคนนี้ชม อย่างเงี้ยแบ่งปันกันชมนี่คือมิตรภาพมีพุทธคุณด้านมหาเสน่ห์นะครับเมตตามหานิยมนี่เนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆแต่เล่นพระคนเดียวมานั่งเหงานั่งเศร้ามันไม่ใช่ละฮะนะเล่นพระนี่ จะมี สมาคมนะฮะสมาคมมีพวกอะไรเล่นด้วยกันคุยเรื่องพระนี่คุยได้ทั้งวันไม่เบื่อหรอกครับ แต่ถ้าไม่มีพระลองคุยเรื่องอื่น นี่ท่านเห็นไหมฮะตรงเนี้ยผมส่องให้ดูถ้าเห็นเสี้ยนไหม เสี้ยนนะฟังดีๆนะเสี้ยน ครับเศษเสี้ยนรอยเสี้ยน ผมก็เวียนหัวละ ตาลาย <laughs> มือมันไม่นิ่งนะฮะน่าจะเห็นนะรอยยิบยิบ เดี๋ยวผมขยายให้ดูอีกทีหนึ่งแป๊บนึงนะครับ อย่างเงี้ยก็พอจะเห็นนะ อย่างเงี้ยก็พอจะเห็นใช่ไหมฮะ ที่มันแบบ เป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นน่ะนี่คือมันอยู่ในเนื้อนู่นนะฮะมันอยู่ในเนื้อนะมันไม่ใช่ แป๊บหนึ่งหาพิกัดให้ได้ เห็นไหมฮะเห็นไหมเห็นไหมขยายให้ดูแบบใกล้ๆเลยว่าร่องรอยมันเป็นร่องรอยเดิมนะครับ ร่องรอยเดิม นะฮะถูกสัมผัสนะพอถูกสัมผัสเนื้อเห็นไหมดูด้านหน้าท่านดูเนื้อด้านหน้าพระใบหน้าพระเห็นไหม มีมวลสารมีอะไรต่างๆถูกสัมผัสก็จะ เราจะเห็นคือในเนื้อพระสมเด็จมันจะไม่มีเนื้อเดียวอะนะ มีน้ำตาลมีอ่อนมีเข้มมีแก่หินขาวหินเทานะครับ นี่ก็คือลักษณะพระเก่า ครับ ดูไปดูมาก็เวียนหัวนะครับเพราะว่ามือผมไม่นิ่งก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับอันไหนที่ ดีก็เป็นประโยชน์ก็ท่านก็รับไปใช้ได้นะครับอันไหนไม่ดีท่านไม่ต้องเชื่อผมนะ ท่านไม่ต้องเชื่อผมทุกสิ่งทุกอย่างท่านดูแล้วท่านพิจารณาตามไปถ้าไม่ใช่ท่านกดออกไปเลยนะครับ ไม่ต้องฟังมันเสียเวลาท่านเปล่าๆนะครับแต่ว่าถ้าอันไหนที่มันดีนะครับมันเป็นประโยชน์ว่าโอ้ ข้อมูลที่ผมให้เนี่ยมันเป็นข้อมูล ที่มีเหตุผลนะท่านก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ถ้า สิ่งที่ผมพูดแล้วมันมั่ว มันมั่ว มันไม่ได้สาระอะไรเลยท่านก็ ไม่ต้องฟังนะครับ ไม่ต้องฟังกดออกไปเลยนะครับหนวกหูเปล่าๆ <laughs> นะฮะอันนี้เราเล่นผ้าเล่นกันตามตรงนี้นะฮะไม่ต้องมาอ้อมค้อม ประนีประนอมกันหรอกครับแท้ก็แท้ไม่แท้ก็ไม่แท้ชอบก็ดูไม่ชอบก็ไม่ดูแค่นั้นเองนะครับทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเท่าเดียวกันนะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับรักษาสุขภาพมีความสุขความเจริญนะครับ ทั้งตัวท่านและครอบครัวก็ขอให้มีความสุข ปราศจากโรคภัยนะครับผมสวัสดีครับ